ใช้โรตารี่มาตีดินเลยเราไม่ได้ไถใหม่นะคะ หลังจากที่เราขุดมันแล้วก็หว่านแล้วก็ ใช้โรตารี่ตีดินหว่านข้าวไปพร้อมในตัวเลยนะคะ เรียบร้อยเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็หลังจากที่เราขุดมันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เวลามาหว่านข้าวแล้วนะคะ นี่ก็ได้พี่ชายนะคะ มาหว่านข้าวช่วยนะคะ เราก็ หว่านไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ กะระยะของการหว่านเม็ดข้าวไม่เก่งนะคะ ก็เลยได้พี่ชายนะคะ มาหว่านช่วยนะคะ ในปีนี้มือฉมังนะคะ เซียนทำนานะคะ <laughs> มาหว่านข้าวช่วยน้อง <laughs> ขอบคุณพี่ชายมากๆนะคะ เราหว่านข้าวแล้วนะคะ เราก็มาใช้รถไถนะคะ วันนี้เราใช้โรตารี่ตีดินเลยนะคะ ใช้โรตารี่มาตีดินเลย เราไม่ได้ไถใหม่นะคะ หลังจากที่เราขุดมันแล้วก็หว่านแล้วก็ ใช้โรตารี่ตีดินหว่านข้าวไปพร้อมในตัวเลยนะคะ เรียบร้อยเลย เพราะว่า <laughs> หลังจากที่ขุดมันแล้วฝนตกใส่ คู่กับ ร่องมันก็ ละลายไปกับน้ำหมดแล้วนะคะ ทีแรกนึกว่าจะหว่านไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำมาท่วมนะคะ ก็ยังมีขังๆอยู่นี่หน่อยๆนะคะ ก็พอได้อยู่ ก็หลังจากที่หว่านข้าววันนี้แล้วก็หวังว่าวันสองวันนี้ฝนจะยังไม่ตกมาซ้ำนะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกข้าวก็ อัตราการงอกก็ จะน้อยขึ้นมาอีกนะคะ แต่ถ้าไม่ตกข้าวก็จะงอกดีนะคะ แล้วก็จะมีนกเอี้ยงนะคะ มาคอยกินข้าวเปลือกด้วยนะเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ